แต่ก็เอาว่าเดิม ถวายน้ำอีกแล้ว มาหลังมันดีเออ มันจังว่าอึดดูอึดถึงอีพอมันก็มาขาดขายว่าขาดว่า ของแท้นะ ว่ามันของปลอมและของแท้ ดากรถนะของแท้นะ
จ้า
ท่วงไว้แล้วนะ
จ้า
ดากรถของแท้นะ
ตัวไหนล่ะปู
ดากรถนะว่า
ครับ
ดากรถมันตัวไหนพอว่าทางขาว่า
หกสามเจ็ดห้า
โอเค
อืม
ถูกต้อง
เอาก็เสียงจามตัวดิปู
เสียจามละปู
<laughs>
พักไหน นักเสียงจังก็คือกับถ่ายเบอร์เขา
อืม
อะไรจะบังเอิญขนาดนี้ใช่ไหม
อืม
ขนาดไม่รู้นะเนี่ย ถ้าว่ามันเป็นตัวเดียวกัน อันนี้ไอพี
เอฟซีปูตาปู
เออฝากอีนังมกเทียบกับมหาแหงมหาแหง มาว่าจังค่ะ
เอานะครับเนาะพี่น้อง
แต่ฟังเสียงจามมาสั่นว่า
เอ ฟซีเนาะครับเนาะ
อืม เออ
ทางช่อง
อ่ะ
อ่า
หายไม่โชคไม่หลับไม่โชคไม่หมานนะ
ฝากมาเลยครับเด้อ
ร่วมบุญน้ำกันนะปูเนาะ
ลูกเราสุขภาพแข็งแรงหายลูกเดินเป็นทุกข์หายเงินไหลน่องหายท้องไหลมาสุขภาพแข็งแรงสุขผู้ทุกคนรำรำเรื่อยๆแล้วลูกเรา เราเรียบร้อย
อ่า
เฮงเฮงแล้วก็เฮงเพื่อมา
อืม
มาเฮงขัดเฉพาะ เฮงมันเฮงตัวไหนบอกเลยพอเก้าทีกัน
อืม
อืม
เก้ามันบอกมาจังกันไว้ เฮงเก้าทีไปว่าเลย
จ้า
อืม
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 จ้า
ว่าอะไรหนักอะไรค่าอะไร ขั้นที่เฮงกับว่าหนักว่าค่าว่าตัวเดียวคือปั๊บ
อืม
ว่าจะที่คืออะไรว่า
อืม
เขาที่ขายให้หวัง เขามาขายให้กับว่าไรไร
มีดวงก็ได้คือเก่าละปู
แม่ บ้านนี่นะการมาเนาะ โตที่ออกตั้งแต่ว่าอะไรขาย มาขัดมาไง มาแข่งแข่งคงทุกทางบ้าขัดมา บ้าหรอก ปูตาคือว่าตัวได้ว่าหรอกกูว่าถือว่าใจ กูจะเอาโค้งสุดท้ายว่าใจนี้ เออดวงดีได้ดวงร้ายเสีย ดวงค่อยมาว่าทอกันวาสนามาว่าทอกัน บางเทื่อบางที่ได้ยินกับว่าคือกับมึง บางเทื่อบางที่ไปคือแล้วเขาว่าใจกับมึง เขามาขืนกับมึง มันเป็นจังขันเลย เรื่องขึ้นชาตาวาสนาคนว่าคือกันแล้วลูกเรา เพราะฉะนั้น อืม ต้องพินิจพิจารณา ฟังหูไว้หู ฟังด้วยหูแล้วก็ดูด้วยตา ฟังไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆวันนี้วันที่เท่าไหร่เขียนหน่อย
ที่ยี่สิบแล้วปู
ยี่สิบ
อ้าวพอเราว่าวันที่เท่า
จ้า
นี่ถือว่า
จ้าวันที่เก้าปู
อืม นี่ถือเก้าเท่าว่าคือกันว่ะ
เดียวกันจ้ะปู
อ๋อก็ถือออกอีกแล้ว วันนี้วันที่ยี่สิบใช่ไหม
ครับ
จ้า
เอ้าเรียกว่าหลง อืม เรียกว่าหลงจังไรก็ได้อีกอืม ได้ใช้ได้ถามพวกเราว่าก็สาวเราถามประตูโค้ง ประตูโค้ง กำลังแล้วนะ กำลังจะเริ่มแล้ว ก็ อยากถามลูกพวกข้าก็อยากถาม แต่ว่าเงินว่าไม่ว่าค่ะ
อืม
คือแค่จังไรบนบานฐานเก้าแค่จังไร
ตัวไหนแน่น้องยิง
เปิดไปบ่บ่เปิดประตู
ปูสร้างปูสร้างบายที่บ่ปู อ่าโทษ โอ้โห
มาคักว่าไง
ให้โทษเลยที่ลัคนาพารวย
เอ้า
ลัคนาพารวยมากปู
ถ้ารวย
ต้องตัวรวย
เอ้า จังทันแล้ว
ปูตา
โอ
อีนางรัก้ให้รักนามาบ่
อ่า โอ
ผู้ใดฝากมาให้พ่อ
้
อัน แม่ท่องกุ่นจ้ะทองกุนดีแท
อ่า โอ้สวย
้
โอเค
สวยสวยไอ้ปูเบิ่งดูงามบ่ปุ่นน่ะ
แต่มาถ้าตัวว่ามามาสิคือว่าถวายป้าที่โทษที่ไหน
ไม่ได้ลง
ป้าที่โทษที่ขายมาป้าที่ขายที่โทษตรงไหนมา
เออ เออให้เจ๊วัดเอาไปทางโน้นเหรอเอาทาง
สวยงามมากเลย ป้าที่ขายแล้วก็ป้าที่โทษ
อืม
เอามาอีกที
อืม
เอามาอันเดียวว่าอะไรมันเป็นครู
มันต้องเป็นครู
ว่าถ้าจะกับว่าอะไรผัวน้ำเขาแต่ให้ไปคู่น้ำว่าอะไรน้ำเขา
นี่ใช่
ป๊ะสวยมาก อย่างนี้ต้องมีรางวัล
พูดเปิดน้ำเจ๊
อีนางนักน้อยเอาไว้ดีๆแล้วใจมันหัวฉักหัวขวางไหล ใช่ไหม มีคนฝากนะพ่อนะ อืม คือได้โชคได้ราบว่าที่แบบว่าค่ะ
โอ้ไปจัดการกันได้ก็เลย
อืม บายถือสวยงาม
เอา
คงไม่จักบาทแล้วพอเบิ่งเขาแล้ว
ฝากไว้
ไป
จะได้รางวัลอีกแล้ว มาพอดีเลย
เออเออเอา
มาพอดีข้ามาว่าพอดีว่าไรวิ่ง
เจ้าของ เจ้าของบายสี
จ้ะ
แสดงว่ามาพอดีไร
เจ้าของบายสีมันฝากจานมันนำผมปู
ฝากจาน
เอา
ฝากอาจารย์ก่อน
อาจารย์บอกมา เออ
ฝากจานมา
อ่า
เจ็บปวดจังเลย
เออ เบิกน้ำเจวันมา
ไม่อาจารย์เลย
เบิกเบิกเจวันก่อนปู
เดี๋ยวเดี๋ยวปูกำลังเบิก
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ก่อน นี่จ้าปูเอาค่ายที่หลังปู
เอากะว่าจังทางไหนไหนค่ายว่าไทยใช้จังไรที่ได้จะดอกไม้วะ เอาใช้คู่ใช้ข้างจะเห็นว่ากะไร ข้างอยากคิวกะไรอืม จังที่แล้วไหมใช้หามันถือมันต้องอืม คู่คางวางแล้วครับท่านว่าสั่งว่าอืม เออขันบายถึงว่างาม มางามคือผู้เคยแข็งเพื่อน
โอ้ ปูนี่งามบ่ปู
มาคักว่าไง สวย สวยงามมาก อย่างนี้ต้องมีรางวัลอย่างนี้ต้องมีรางวัล ไม่ครูหนึ่งไหมวะ
จ้า
เธอมาครูหนึ่ง
ปูหนึ่ง
อืม สักการะบูชาเทพไทยเทวาอืม อย่างนี้ต้องมีรางวัล เก้าสิบสี่บาทแน่นอน
อืม
ได้เก้าสิบสี่ ว้าว ปูทางกระจายว่าให้ไปหาอีกสักครูแล้วก็ว่า
จ้า
อืม
อืม
จะให้รางวัล ปูทางกระจายคือให้รางวัลมือไปร่างไปทอด ไปบวงสรวงก่อน อยากได้อย่างนี้สวยๆทำไปไหมว่าฉันว่า
อืม
เมื่อไรไปร่างกับเมื่อนานอะไร ถูกจักมั้ย
จ้า
แล้วพระสังกระจายก็คือ ประท่านข้อหนัก ให้ไปถวายมาเด้อ อันนี้ถวายพอนะ
จ้า
พระสังกระจายยังไม่ได้เลย
วันไหนอะปู่
วันนั้นแหละวันที่ไปนั่นแหละ
เออปูท่านได้
ไม่ใช่วัน
ปูท่านได้บอกมือ
อืมวันที่จะไปนั่นแหละ วันไหนไปก็วันนั้นแหละ
จ้า
รู้จักว่า
ค่ะปู
มือที่ไป มือที่ไปคือมือว่ารู้หนึ่ง มือที่ไปเข้าใจว่าอืม
เข้าใจจ้าปู
อืมมันเป็นร่างกายขั้นรู้หนึ่งว่าได้ไปเลย อืมขั้นรู้หนึ่งรู้หอปูที่ผักขาว ขั้นไปคุณต้องไปข้าระวังพระสังฆจาย แล้วทำบายสีไปด้วยมา เอาบายสีเทพไปด้วยไหมพ่อเอาบายสีเทพไม่เราได้ความไม่เราอยากได้ไหมที่จังไร อยากได้ไหมกับให้ไหมไข่กูมาถึงอยากว่าค่ะ อยากได้มา ไปคารวะมา เดี๋ยวพ่อจะให้ตัวดีว่าฉันได้ว่า อืม ยูมังไรยูมังคุ้งว่าว่าไง คุ้งไงไง ไม่หวังไร หูจักว่า ยูฐานคุณยูพุ่งว่าค่ะ
อยู่ฐานหมดปูอยู่เทิงๆซองบ่ได้ที่ปูสูงพุ่น
เดี๋ยวพ่อจะพิจารณาภูมิดูก่อน
โอ้คือคือ
ว่าภูมิมันมีกี่เพลง
ปูมีจากเส้น
เออ อ๋อง่ายกับง่ายพอ ง่ายพักง่ายง่าย ง่ายต่อใช้บานใช้เมือง ได้เพิ่มผ้าอาศัยหลายปุริ เอามาทำมาด่าไว้ป่ารักไม่เพิ่ม กว้างไก่กว้างใหญ่ เดี๋ยววันนั้นเดี๋ยวพ่อจะพาไปทำพิธีนะ
จ้า
เออไปร่ำถวายเอางานห่อนี่เนาะ
มือหนูปู
งานห่อ บ้าขั้นมืออื่นมาถือเรื่อง เอามาหม้อกูละ
จ้า
เอาเตือนเจ้ามาไก่กูละตั้งเอา ให้บายทีไปถวายคนนั่งเบ้า อีนั่งรักให้รักหน้าแต่นี่ว่าบอกนะ
จ้า จ้าได้ยินจ้า
เอาจังทีนะ บายทีเทพเอาขึ้นมาให้ไรวะ
จ้าได้จ้า
อืมไม่พูดใจหายว่า
จ้าอยู่จ้าปู
ผู้ใด
ลูกนี่ละจ้า
ลูกนะชื่อว่าจังไหน
ตั้งก่อนละปู
มาหลายลูกกูเลย
ลอตเตอรี่ให้ในตัวอยู่ปูตัวให้ลูกไม่ได้จ้า
ว่าตัวเราที่ข้างตัวได้
รางวัลที่สอง
ให้ถือได้กับว่าว่าให้ตัว
ตัวรางวัลที่สอง
ให้ถือเงิน
เอ้า
ให้ใจตัวในก่อนเขาก็ไปตัว
ค่าบายผีเทพเท่าไหร่รู้จักไหม
อืม
ระบุไว้กันนั่น
อืม
ค่าบายผีเทพ อืม มักแพงค่ะ เก้าร้อยเก้าสิบแปดบาท ปากไปพอปากไปพอ
เด็กที่หัวประทัดตัวนี้ปู
เก้าร้อยเก้าสิบแปด
เก้าร้อยเก้าสิบแปดบาท อืมแพงคักนะ บายผีเทพยกสูงสุดอะ สูงไหม สูงอยู่นะ อืมมาว่ะเพิ่งได้ต้องการเข้าใจว่า
จ้า
เพิ่งเข้าใจว่า ให้ไปถวายเต้า อืมได้หรือเปล่า มือนั่นน่ะ มือไปนั่นน่ะ อืม ร่ำถวายเรียบร้อย เอาคืนไหวเพิ่ง
ร่ำถวายฉลองเก้าสองบ่ปู
โอเคถูกต้อง ถวายเหรียญมาว่ะ เหรียญเก้าเท่า
เหรียญเก้าสอง
วันนี้บายผีเก้าเก้าแปด เห็นมั้ยเป็นถือมงคลวะ เห็นมั้ยโอ้ชื่อหนัก อีหยังชื่อหนักเพราะเรายังบายผีนะ บ่ได้เทหนักกับมัน อืม จำไว้ เขียนไว้ด้วยห้ามลืมนะ
จ้า
เออมา มาไปจังถัก ทำสวยงาม ถือผ้าไปข้าราบาท ถือผ้าไปที่แต่ละหน้าช่อน ว่ามันก็หวังไร ผ้าทำกระจายหายคือเก่า เพราะว่าที่หายถูกคือเก่า ว่าแต่ลูกหลานคือตามตามข้ามาว่าท่าน อ้าวต้องว่าปีนี้ว่าคือเถ่ากับเก่า ปีไก่ว่าเถ่าปานปีนี้ได้ อืมบางทีเอกว่าว่า
ครับปู่
ต้องว่าปีไก่ ว่าเถ่าปานปีนี้ มาทางปีอืม
เก่า เก่ามากเก่าละ
เถ่าอื้อ ไอ้นั่งงกเปียก ไอ้นั่งงกเปียกนั่งเถ่าเนาะ
อืม
ตะกี้ว่าเถ่าป่านก็
อืม
เอ้ยเออเออเออว่าไง ตะกี้กับพ่อยิงใช้คนเดี๋ยวนี้หน้ากะเหี้ยวแขวกะว่อง
อืม อืม
แขวกะอ๋อดึงว่าไรกับเถ่าหลายว่าไง แต่พ่อกับรู้สึกว่าอยากเถ่ารักน้อยอยู่ไร แต่ว่ากับว่าเถ่าหลายป่านมึง เถ่าพ่อไปวัดไปว่าอะไรอยู่
จ้าถือไว้ใช้หมดเช้าแล้วปู
เออว่าใช่ดอก บ่ขนาดถึงไม่เท่าแล้ว บ่เท่าขนาดว่า
จ้า จ้า
โอ้แต่ว่าต้องใช้ไม้เท้า เอาเสียงเพลงก็พอ พักแรงกันนะว่า ได้ก็หรอก ได้ใจห้อนเวลาตังว่าหลายมือหลายเว้น
ยิบมาแล้ว
ถูกจักวะ
ยิบมาแล้วปู
เออรักก็ก็ถามว่าสิโชคบ่
ต้องต้องเฝ้าหยิบก้อนหมูได้ปูเดี๋ยวนี้
พ่อสิโชคบ่ ได้แล้วนะมา ไปยังถือว่าได้เลย ตามไหนเขามีขายตามนั้นเราก็ถูก ตามไหนไม่มีขายตามนั้นก็ไม่ได้เงิน มันเป็นจังทางไหน อืม เพิ่นกำลังสิผ้าเธอผ้าถักเธอจังไรก็ก็หายคือเขา เพียงแต่ว่าได้ว่าทอกันแล้วรู้เรา ผู้ใดหน่อยผู้ใดหลายผู้ชื่อว่าใดกันไม่ ผู้หยาดว่าท่านมูกันไม่ เพิ่นประทานไม้ห้าบางเพื่อบางที่ห้ากล่าวว่าท่านใด ใจดึงดึงใช่กรรมว่าท่านหมออืม ผู้รังคนกับไรผู้รังคนนางเป่าอยู่กับว่าอะไรให้กอจออยู่กับว่าอะไร ผู้อื่นว่าหายเขาว่าผู้ขานางอยู่คือว่าอะไร เขียนไว้คือคือว่าเอาประมาณ มักไหมว่าท่านว่า บางเรื่องอีพอว่าก็เอามาเลยเอามาเลยเอามาห้าตรงแมนได้ว่าถือว่ามันว่าท่านว่า เดี๋ยวก็ได้แบบใจจริงๆว่าถึงมาหรือพอถึงมีคนถือรางวัลไงบอกไม่ รางวัลที่หนึ่งบอกว่าถึงว่าไม่มีรางวัลที่หนึ่งเนาะ
อยู่หอเหรอปู
วันที่หนึ่งมกรา ถามว่าถึงมีคนไปถูกไงไหม ไกลว่าว่าน้อไม่ไกลหรอก อยู่ไกลๆที่พ่อแม่ โอ้มาหนักถึงว่าอยู่ไกลที่พ่อ ผมว่าอยู่ไกลมาท่านนี่ ว่าไกล จะมีรางวัลที่หนึ่งสองใบนะ มันผายว่ามันกูได้ไหม จริงเรารู้ว่าคืออะไร
บุญวาสนาบ่ฮอดดอกปู่เอ้ย
ปากเสียอีกกูคักคักว่า เอ้า มาหาให้ ว่าบากก็คือเรา ลงมาแบบเราว่าทันไหม
อืม
คือของร้านคุณได้พอว่าทัน ใครใครก็หวัง ใครใครก็หวังรางวัลที่หนึ่ง ได้ตั้งหกตัว ได้สองตัวกันนั่งถือถือยาก เนาะ แปลกดูดิ ช่วยถือถือรางวัลที่หนึ่งว่ามันของคอไหม ว่ามันเข้ามาด่าแต่กับว่ามันบังเอิญนะ ดูที่บุญศีลทาน เคยทำมาแต่ชาติปางก่อน บุญบารมีเข้าถึงเข้ากับสิ่งใดก็รู้แล้ว บางเพื่อบางให้บุญมากว่าท่านหอด กับว่าท่านหอดคิ้วเข้า ก็เอารางวัลที่สองไปก่อน เนาะ
จ้า
รางวัลที่สามที่สี่ที่ห้าไป รางวัลที่หกเขาว่าท่านออก ออกเขารางวัลที่ห้าว่ะ
ที่หกบ่เอาดอกปู
รางวัลที่หกใช่เงินเขา
รสชาผ้ารวยซะแล้ววันที่หก
ไม่ใช่ไม่มีเขารางวัลที่หกก็เอาละพ่อเรา เออ มาขี่ได้แท้ว่าทำเขาได้รางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้า ผู้ขาได้รางวัลที่หกว่าค่ะ เป็นไงคือได้ที่หก รางวัลที่หกตกบันไดที่พอเออ เรียกว่าได้หนังน้ำเขาก็ทำบ่ได้หรอกว่านี่เอาไหม ว่านี่ว่าตกหรอกว่าค่ะอืม
สองตัวท้ายปู
เอ้า ว่านี่เอาโตไทยไว้ก่อนหรอที่มันก่อนก่อน
จ้าปู
เสียค่าค่ายจักน้อยเลย
เนาะเอาเอาจาน
<laughs>
เสียค่าค่ายไว้ได้ไหม
อืม
ก็อีพอเพลงวิ่งร่าเนาะว่ามันวิ่งร่าไม่ของกลิ่นนะ
อืม
ทำอะไรต้องมีครูมีใคร จะพูดเปล่าเปล่าได้ยังไง ไม่วะ บี้ร่าเนาะอีพอว่า
อืม
ร่างว่างถ่ายแล้วร่างว่างถ่าย
จ้าปู
อยากได้ของดีก็ต้องมาสิ ตั้งที่ได้ไหม ตั้งที่ได้ไหม พอเอาถ่ายไว้มา
จ้า
เอาทั้งโตชื่อๆน่ะ เอาทั้งโตว่ะ
เอาหกตัวอะไรปูถ่ายหกตัว
ว่าหกโตว่า
ถ่าย
คิดขั้น เอาท้ายของตัวก็พอ จำไว้แล้วเขียนไว้แล้ว เลขท้ายของตัวคืองานมาขายทะเลาะ เอามือเขาว่ามา
ลูกไปคืนเงินเลยไปซื้ออยู่บนละปู
มือนี่เขาว่ามา มืออื่นว่าทางมือหู มือหูเขาถือว่าทงแล้ว เลขท้ายของตัว งวดประจำวันที่หนึ่ง เดือนกพ วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์วันเลขท้ายวันที่เขาหลอกให้
อื
เขาคือว่าจังค่ะ
ม อืม
แม่ว่า มันกุมภาพันธ์
จ้า
ทำไมว่าสิบสี่อ่ะ
อืม
สิบสี่กุมภา วันบาเวนพายวันที่เขาหลอกให้ พ่อว่าได้ร้องเพลงพ่อว่าได้ท้ายของตัว
อืม
เลขท้ายของตัวทำไมมันมีสิบสี่กุมภาด้วย แปลกมั้ง ที่ว่าวันที่สิบสี่กับว่าว่าอีพอ เป็นนั่งมาถือว่าถ่ายคือว่าสิบสี่ แต่ว่าลูกคือ
อืม
มันออกมาจังสัน
อืม
อ่ะอยากว่าจังทีก็เอาจังที ว่าไปจัง เพราะว่ามันเกี่ยวโยงกันเนาะ
จ้า
วันที่หนึ่งกุมภา สองห้า หกห้า เกี่ยวกับสิบสี่กุมภาก็เกี่ยวที่มันเรื่องเดียวกัน ไม่เกี่ยวได้ยังไง ถ้าให้เขาพ่ายก็สิบอก พ่ายงานน้ำตลาด ว่างขายต่างแผง ดาวเรื่องนี้กับที่ที่กุมภาแค่นั้นจบ
จ้าปู
เขาแก้กูเขาอยู่เรื่องมหาเฮงว่ะ
อืม
ของแท้เรา
อืม
ของแท้แม่เนาะ อ้าวมาตรงกับเลย ว่ะเสียเอง
<laughs>
อ้าวแม่ว่ะ
ครับ
จ้า
ไปไหมปู
ทำอย่างนั้นอะไรวะเสียเอง
หกหกสอง
หกสองสี่หนึ่งปู
อืม
จ้า
ทำไมไม่เป็นสี่สี่ล่ะ
อืม
กลับไงปู
กลับปู ต้องกลับ
ถ้าแล้วแต่สี่เสียแล้วว่ามันเงินพอ
<laughs>
อยากกลับอยากกลับอยากตรงก็ตรงแล้วแต่ อืมเนาะ
ครับ
จ้า
มันได้จังทางเรา
จ้า
ให้ไปยึดจับก็ไปยึด ได้เท่านั้น เพราะว่ามันเดือนเดียวกันนะ เขาจ้างวะ
จ้า
มันเป็นเดือนเดียวกัน พิจารณาด่วนเพราะเป็นบ้านแห่งความรักได้วะ มันกับความรักนี่มันถือเลย ความบ่ถือเลยมันเป็นความช่าง ความหนารังเกียจ กูละนายว่าค่ะ อ้าวเดือนอีหยังเดือนแห่งความรักว่าค่ะเดือนแห่งความเป็นหนี้ว่าค่ะว่าคือเราความรัก บอกแม่ว่า จำไปให้ดี วันสำคัญ เขาเขียนคือวันเมืองเตอร์ดูแดงเกินคืนพอ ที่ที่กุมภา วันมาเรนไทน์พระทางเขาว่า อืม เขาว่าจังทางไหน พิจารณาเบิ่งเนาะ
จ้าปู
พิจารณาเบิ่งอืม พอมาเนี่ยคือมาที่แถวว่า ก็แล้วแต่ ก็แล้วแต่ สมควรพิจารณาเองนะลูกนะอืม เขียนไปไปล่ะ
เขียนเลยจ้ะปู
วันที่เช้า
จ้า
อืมแต่แค่นั้นละแล้วไปเอาร้ายตัวไว้มันปวดหัวอืม แต่นี่ก็นอนบ่หลับอยู่ว่า มีเก้ากับว่าท่านในไทย คือเขากับว่าใจ คืออีกตั้งหากว่าค่ะ ไปชื่อว่าท่านเขาตักคืออืม นั่นแหละเพิ่งได้วัดหวังที่ชาตาวาสนาก็เท่ากัน พิจารณาดูอ่ะ ไม่ยังอีกว่ะ
มีอัน
เป็นที่ความถวายบุญปู่
เออร่วมบุญมาก เขาหายไม่ชมไม่ราไม่ชมไม่หวานหายเงินหายน้องหายข้องหายมากิจการงานจะเริ่มก้าวหน้าแล้วลูกเด้อ ให้ไม่ยังว่าสมพ่อได้กะหายไปให้ยังว่าสมพ่อรวยกะหายรวย รวยรวยเฮงเฮงตลอดไป เข้าใจไหม
จ้า
อืมเฮง
สาธุค่ะ
เอาเขารับให้เราไม่ถูกเราอันนี้เขาผู้ไหนหมดไป
มาแล้วค่ะปู
น้ำมะพร้าวกันปู
น้ำมะพร้าวปู
คนชั้นนำปูมาปู
ปู
ถึงม่อนผู้ใดไง
ปูเดาเขา
ถึงม่อนอีนางกองกองถึงม่อนอีนางมากหน่อย
สิว่านำ สิว่านำค่ะปู
ถึงม่อนนางว่าข้าวมากินแล้วกูปัจจุบัน บักเสียเองนี่ก็เว้าไปทั่วที่ทั่วเลย ปีนข้างรู้ว่า เอ้าจักเว้าอีหยังเขาเรา บ้างมาลงแบบ
สิว่านำค่ะปู
ใครจะว่าสิแตกว่า ไม่น่าไปว่าไปว่า ไอ้พระแดกเขาก็พูดจังขันอะไรตัว ข้าจะใช้กับว่าแดกเขาก็ภาษาที่ผู้ขันที่ขันที่หลัง ก็ว่าไปสักทีอะไรก็บอกเสีย ว่าใครเข็ดที่เขาไปวัด ไอ้พระท่าท่าใหญ่ใหญ่ไม่อยู่เล็กไปว่า เออเห็นหมูเห็นหมามาถึงเตะหมาเราผิด เตะเจ้าอาวาสมันตายครับ เจ้าอาวาสหงายตึงมา เป็นไปทั่วถิ่นไม่เท่า เท่าแล้วว่าไปทั่วถิ่นแล้วว่าน้องหนา ว้าจังมันเองหลัง เดี๋ยวเห็นหมาเออเดี๋ยวเมื่อเพิ่งมามองหมากูแล้วเจ้าอาวาสกูไปเลยว่าเจ้า คือเตะหมา เออว่าไปทั่วถิ่น โอ้ยมัน
สันตะปู
เป็นตำนานอีหลีของ
สีเหียก่อนเนี่ย
เบาเรื่องคน เบาเรื่องคนเฒ่า เฒ่าแล้วก็ร้องหมาร้องหลังเนาะ
อืม
จ้า
ว่าคือตานุ่มตาแหม่อืม แค่แค่คือเก่า แค่คือเก่าวะเดิม แต่ ต่างคือเก่า
อืม
ต่างคือเก่า
เออ
อ่ะ หายไม่ตกไม่หลักไม่ตกไม่หมา
ครับ
เออข้อแข็งแรงหายยาหายไม่หายพัดหายไปออกไปแล้วลูกแล้วมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตอ่ะ
อ่า
ร่ำร่ำรวยรวย ให้ถูกหวยทุกคน
สาธุ
ให้ถูกทุกคน
จ้า
ให้ถูกอีหลีนี่ว่ามันให้ผิดเลยให้ถูกเลย
ครับ
ค่ะ
ต้องถูกแท้แน่นอน
จ้า
เขาทำไมบอกว่าแต่เก้าสี่เก้าสี่รู้ไหมอืมอ่ะ
ครับ อืม
ถูกถูกหวานหวานว่าลูกแล้ว
ครับผมเนาะตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
เก้าสี่
อืม
นะครับเนาะปิดเมืองซื้อรถพี่น้อง
อืมอืม